ขอบคุณมากนะครับ เป็นนักเวทมนต์มันก็แปลกๆนะ เพราะเขาถามแรกก่อนนะครับ ไม่ค่อยเห็นกันเลยนะ ใคร มีเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์บ้าง อยากทำนู่นอยากทำนี่นะเจ้าโปรเจกต์เลยนะ เห็นนู่นก็อยากทำเห็นนี่ก็อยากทำใช่ไหมครับ แล้ววันนี้นะครับ เนมจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่อยากทำเหมือนกันนะครับ เรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นที่นี่ครับ ใครเคยไปบ้างครับ หรือคนเคยไปแหละผมว่านะที่ Universal ใช่ไหมครับ ที่นั่นเนี่ยมันจะมีตัวเครื่องดื่มที่เรียกว่า Butterbeer ครั้งแรกผมกินผมรู้สึกแบบ เฮ้ย แม่งอร่อยมากเลยอะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือรสชาติของอะไร ปกติเรากินเครื่องดื่มอะไรก็ตามเราก็จะเดาออกว่ามันคือรสเป๊ปซี่เชอร์รี่บวกมินุยนั่นใช่ไหมครับ แต่ Butterbeer ที่ผมกินครั้งแรก มัน impact แล้วรู้สึกแบบ เราชอบแล้วเราอยากจะกินมันอีกอะ แต่แม่งแพงไงเราซื้อได้แก้วเดียวพอ กินแก้วสองก็ไม่ไหวแล้วก็คุยกับน้องชายวันนั้นไปด้วยกันทั้งครอบครัวนะก็คุยกับน้องชายว่าเฮ้ยนะ กลับไปเราอยากจะทำแบบเนี้ยเราก็ขายที่ร้านอาหารเราดีกว่านะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ กลับมาก็เริ่มต้นจากการ search หาวิธีการทำตัวขวดน้ำหวานลองเอานู่นเอานี่มาผสมผสมจนเรารู้สึกแบบ มันใช่แล้วมันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็เริ่มขายที่ร้านอาหารตอนนั้นนะครับของผมเองนะครับ ก็ขายไปก็เป็นเมนูขายดีแล้วก็แค่เราแค่จะจะหยุดหยุดแค่นั้นนะรู้สึกแบบเออโอเคพอละได้เมนูใหม่ เรารู้สึกวันไหนอยากกินก็เข้าไปกินที่ร้านได้นะครับ จนวันหนึ่งงานยะโมครับ ผมได้บูธ บูธมาหนึ่งบูธเป็นบูธที่ขายอาหาร ตรงงานยะโมปกติถ้าใครเคยไปเดินงานยะโมจะเห็นว่าจะมีโซนที่เป็นโซนอาหารใช่ไหมครับเราก็มองซ้ายมองขวาว่าเราจะเอาอะไรเดียไปขาย ปกติถ้าขายอาหารปกติมันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับ เราก็มองซ้ายมองขวาเห็น Butterbeer นี่แหละ ก็อ่ะเอาวะ มันหมายว่าจะทำ Butterbeer ตัวเนี้ยให้มันขายที่บูธได้นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นบูธลักษณะแบบมานี้นะครับ เราก็พยายามหาจุดเด่นว่าอ่าโอเค เป็นเครื่องดื่มเวทมนต์นะครับ มี prop มีอะไรให้ถ่ายรูปนะครับ ผลปรากฏว่า ผลตอบรับค่อนข้างดีเลย ขายนะครับค่อนข้างดีมากนะคนชอบ เราก็ถาม feedback ว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนก็บอกเออชอบกัน คนไม่เคยกินที่ Universal ก็บอกว่าเอ้ยอร่อย คนที่เคยไปกินก็บอกว่ารสชาติมันคล้ายๆเลยนะเออเหมือนแทนก็ได้อร่อยดีนะครับ เราก็รู้สึกดีใจ แต่ตอนนั้นนะวิธีการที่เราทำนะครับ เราใช้วิธีการเอาขวดน้ำหวานที่เราได้มาใช่ไหมที่เราผสมเองนะครับ มาผสมโซดา นึกเหมือนเฮลซ์บลูบอยเลยครับลักษณะประมาณนั้นเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ขายไปแก้วๆไปนะครับ พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะคนชอบ อยากเล่นใหญ่บ้างรู้สึกว่า ไหนๆมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เราทำแก้วทำมีพ็อปมีอะไรแล้ว อยากจะไปส่วนกลางบ้าง อยากจะไปขายกรุงเทพบ้างนะครับ แว็บแรกเลย มองหน้ากันแอปแล้วบอกว่าเฮ้ย อยากขายที่นี่ว่ะ Impact คือไม่รู้ตอนนั้นอะไรโดนใจรู้สึกว่าการที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในอีเวนท์ที่ Impact ได้สักงานนึงรู้สึกมันจะแบบเฮ้ยมันต้อง success แน่เลยอ่ะรู้สึกยิ่งใหญ่มาก ช่วงนั้นช่วงเดือนมีนาจัดงานย่าโมเสสใช่ไหมครับ ผมก็เลย search หาข้อมูลเลยว่า ช่วงใกล้ๆเนี่ยมีงานอะไรที่มันจัดที่ Impact เมืองทองธานีบ้างนะครับ แล้วก็เป็นงานอาหาร ปรากฏว่ามี ยกสายโทรถาม organize เลยพี่ครับคือผมเนี่ยมี product แบบเนี้ยอยากจะไปขายในงานพี่อ่ะเออพี่บอกให้ส่งรูปมาก่อนเดี๋ยวพี่คัดเลือกอีกทีหนึ่งผลปรากฏว่าเขาชอบเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกดีแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นในประเทศเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าก็ได้บูธมาแบบงงๆ ตอนนั้นคือประมาณปลายมีนาแล้ว งานเนี่ยมันจะประมาณกลางเมษาก็เหลือเวลาประมาณสองอาทิตย์ ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยนะเรา อยากเดี๋ยวเราต้องไปขายที่นู่นแล้วคราวนี้เนี่ยเราควรจะปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มันดีหน่อย เราจะไปนึกภาพไปออกบูธเมืองทองธานี แล้วก็ไปยืนอยู่หลังบูธผสมโซดากรอกตีตีให้ลูกค้ามันก็ดูไม่เหมาะใช่ไหมครับมันรู้สึกเฮ้ยอยากจะหาเครื่องที่มันแบบทำได้อะไรเงี้ยทำน้ำอัดลมได้เลยนะครับเราก็มองว่าเฮ้ยอยากจะหากระบวนการ วิธีการง่าย ๆครับผมกับน้องชายไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะใช้วิธีการ search search Google search Google search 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 ก็มีขบวนการเยอะแยะมากมายที่ผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันถูกอะไรมันผิด มีเรื่องคอยเย็นต้องซื้อเครื่องแบบ post mix pre mix อะไรสักอย่างไม่รู้เลย เอาเป็นว่า search search เราเจอร้านที่เหมือนเขาขายอุปกรณ์พวกเนี้ยอยู่ประมาณสองสามร้าน ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยถ้างั้นก่อนจะถึงวันที่ต้องไปจัดบูธเนี่ยเดี๋ยวเราไปกรุงเทพสัก ก่อนสักสามวันปุ๊บถึงวันขับรถไปครับป๊าดไปปุ๊บนัดกับร้านบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมจะต้องไป เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหานะครับ แล้วก็ไปปรึกษาไปซื้อเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปถึงเนี่ย อันนี้ก่อนหน้านี้คือไปแล้วหลายร้านนะยังไม่เจอที่ถูกใจร้านสุดท้ายพอไปถึง สิ่งที่เขาสิ่งที่เขารอไอ้สิ่งที่เขา ตั้งไอ้ทำให้ผมคือเขาเอาเครื่องที่ผมอยากได้วางไว้ บอกเข้าไปผมเราเข้าไป เฮ้ยพี่ตรงนี้แหละอยากได้เลยอ่ะมันเป็นเหมือนเครื่องคอยเย็นน่ะที่เป็นเครื่องคอยเย็นก็คือปกติเราทำน้ำอัดลมใช่ไหมครับมันต้องใช้ความเย็นเพื่อให้มันซ่าใช่ไหมครับ เราก็อัดตัวแก๊สเข้าไปอันนี้คืออ่านมาจาก Google นะไม่เคยลองทำแต่ว่าพอคุยกับเขาเหมือนดูมีความรู้บอกอ๋อครับพี่เนี่ยผมต้องใช้วิธีการแบบคาร์บอเนตอะไรพวกนี้พี่เขาคงมองออกว่ามึงไม่ได้เป็นหรอกมึงไปอ่านมาเขาบอกว่าอ่ะ อยากได้ตัวนี้เหรอใช่พี่พี่ขายเท่าไหร่อ่ะเราถามผมถามว่าพี่ขายเท่าไหร่อ่ะปกติถ้าเราถามแบบเนี้ยเราถามว่าพี่ขายเท่าไหร่อ่ะคำตอบที่ได้มาควรจะเป็นอะไรครับ ก็กี่บาทก็ว่าแค่หมื่นบาทสองหมื่นบาทว่าไปใช่ไหมสิ่งที่วันนั้นพี่เขาตอบกลับมาคือ น้องจะซื้อพี่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะมึงถามกูเหรอว่ากูจะซื้อเท่าไหร่ เออกูแทงต่ำไปก่อนแล้วกันไม่มีงบห้าพันได้ไหมพี่สักห้าพันแล้วกันเนี่ยมีงบประมาณนี้นะครับ พี่ก็บอกว่าเออน้องบ้าห้าพันซื้อไม่ได้หรอกมันต้องสองสามหมื่นเครื่องมือสองเนี่ยเราก็โหตกใจเครื่องแพงขนาดนี้หรือว่าสองสามหมื่น แล้วเขาก็เริ่มถามว่า จะไปทำอะไรก็บอกว่าอ๋อพอดีผมมาทำตัวเครื่องดื่มตัวหนึ่งนะครับแล้วขายที่โคราชแล้วมันแบบ success เลยอยากจะมาขายที่เมืองทองบ้างครับพี่ก็บอกว่าอ้าวแล้วเราจะออกบูธเดือนไหนเนี่ย พี่ถามเดือนไหนแล้วครับอ่าเดือนไหนมะรืนครับ เดี๋ยวกันนะ พี่อ่ะรู้จักคนที่ทำเครื่องดื่มลักษณะเหมือนน้องเนี่ยเขาลงทุนเครื่องจักรกันเป็นล้านเลยนะ แล้วเขาก็ทำกันเป็นปีเขายังไม่กล้าเอาออกบูธมาขายเลยแล้วเราเนี่ยจะออกบูธมาเลือกแล้วมึงยังหาวิธีการทำให้น้ำมันซ่าไม่ได้เลยนะ อ่ะแล้วถ้าพี่ไม่บอกเราอ่ะเราจะทำยังไงอ๋อผมก็จะเอาโซดาครับเทแล้วก็ผสมให้ลูกค้าครับเขาก็ตกใจแล้วก็หัวเราะหัวเราะหัวเราะมีสองอย่างคือหนึ่งเห็นใจเรากับสมเพชเรานะครับมีสองอย่างนะครับผมค่อนข้างไปทางสมเพชมากกว่านะเขาบอกโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ เนมาหาพี่ เออมาหาพี่นะพรุ่งนี้นะอีกวันเราจัดบูธใช่ไหมอ่ะพรุ่งนี้มาหาพี่แต่เช้าเลยแล้วก็เตรียมตัวหัวน้ำหวานไปด้วย ผมก็กลับไปนะครับวันนั้นก็เขาจะเตรียมอะไรไว้ให้เราวะแต่เรามีแผนสำรองว่าสุดท้ายแล้วก็ผสมขวดโซดาก็ได้วะถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ อีกวันหนึ่งขับรถมานะครับสิ่งที่พี่เขารอไว้อยู่นะครับคือเครื่องนี้นะ รู้สึกแบบเฮ้ย โหนี่มันคือสิ่งที่เรา search มาใน Google แล้วมันแบบประมาณนี้เลยเราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเครื่องอะไรนะครับเขาก็บอกโอเคเอาตัวหัวน้ำหวานมาเดี๋ยวพี่ลองต่อระบบให้ดูเราแบบโอ้โหตื่นเต้นมากเลยอ่ะเป็นครั้งแรกที่เราจะแบบทำน้ำคาร์บอเนตที่มันมันคือน้ำอัดลมนะครับเออทำที่มันเป็นรสชาติของเรานะครับ แว็บแรกนะครับไอ้ดับมันก็กินนะฮะมันก็ทำหน้าตาอย่างนี้นะแล้วมันก็บอกว่าเนมลองลองมึงลองลองเลย แบบมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยลอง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 พอกินปุ๊บ Universal ลอยมาเลยครับ ดื้อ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 ไม่ใช่ คือตอนแรกที่เราทำอ่ะมันก็คล้ายๆแต่มันก็ไม่ได้แบบเหมือนมากอ่ะแต่พอมันผ่านระบบตัวเนี้ยเฮ้ยมันใช่เลยว่ะอันนี้คือที่เราอยากทำมากเลยอยากได้เครื่องนี้มาก ก็ถามกลับไป พี่ครับเท่าไหร่ครับ กูว่าแม่งแพงแน่ๆเลยอะขนาดเครื่องมือสองแบบไม่ได้เป็นระบบแบบ พวกนี้เลยนะแม่งยังสองสามหมื่นเลยแล้วนี่มาแบบครบเซตเลย พี่ก็บอกว่าเอางี้ มึงเอาไปขายก่อน แล้วถ้าขายได้มีกำไรชอบค่อยมาซื้อพี่ มั่ว ด้วยความเกรงใจครับเราก็ตอบไปสั้นๆว่าขอบคุณครับ เราไปขายบูธเลยครับ ขาย ขายผลตอบรับดีกำไรไม่เยอะนะกำไรหลักพันนะครับไปทำอยู่กันนะประมาณเจ็ดวัน สภาพมันก็คือ ทำกันเองอ่ะไม่มีพนักงานไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นใช่ไหมครับก็ทำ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 ขายดู feedback ลูกค้าอะไรครับผมบอกว่าก็ดีเพราะรสชาติเรารู้ไปแล้วมันอร่อยใช่ไหมครับใช้ได้นะครับก็เลยได้ใจนะครับออกบูธใหญ่เลยนะครับในปีนั้นนะออกบูธตะเวนทั่วประเทศเลยบูธฟรีก็ไปบูธไม่ฟรีก็ไปนะฮะต่อรองไปบางงานก็ขาดทุนนะฮะทำเหนื่อยมากแม่งสุดท้ายขาดทุนอะไรเงี้ยบางงานก็กำไรเยอะนะครับงานที่กำไรเยอะๆก็มีแบบอันนี้งานของวงในที่ขอนแก่นก็คือขายแบบ ได้เยอะมากสามวันได้ประมาณ สองพัน กว่าแก้วขาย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 วนไปเห็นผมไหมครับ อยู่นั่นนะครับใส่หมวกแหลมๆอยู่นะฮะ ก็ขายนะครับขายทำวนกันไปนะครับ อันนี้คือสภาพเบื้องหลังนะฮะ อันนี้คือเบื้องหลังตอนนี้งานแรกนะครับเบื้องหลังงานแรกๆเลยที่ทำนะครับ สภาพแต่ละคันที่ขับรถออกไปไปอุบลไปอุดรขอนแก่นนะฮะเชียงใหม่ก็ไปนะก็ไปสภาพไปขับรถไปกับน้องนะสองคนนะครับตัวเลงตัวเลงกันไปนะครับ สภาพมันดูไม่สวยหรูนะแต่เรารู้สึกแบบมันเริ่มมาแล้วนะเออแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าสนุกอยู่ในการทำนะครับจนมีเหตุการณ์นี้ที่ทำให้ผมรู้สึกฉุกคิดว่าเอ้ในสิ่งที่เราทำอยู่อะมันถูกเวหรือยังนะครับ คือมันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับปีนึงออกประมาณสี่สิบงานนะครับปีที่ปีแรกที่ทำนะครับออกออกอาทิตย์ละงานสองงานนะว่างไปนะครับ คือรถเกิดอุบัติเหตุแต่ก็คือเหมือนขับตอนนั้นมันเป็นงานซ้อนกันขอนแก่นกับอุบลนะครับผมก็ดรอป คนไปที่ขอนแก่นแล้วผมก็ขับรถไปอยู่อุบลกับน้องนะครับตอนขากลับมาเนี่ยเหมือนรถมันไปกระแทกกับหลุมที่ถนนนะครับแล้วทำให้ยางมันระเบิดปุ้ม เสียหลักนะครับแล้วก็แต่ไม่เป็นไรนะครับรถไม่คว่ำนะถ้าคว่ำผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะยนต์ไม่คว่ำนะครับก็ไปพยายามประคองมาอยู่กลางทางนะครับเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมัน มันคุ้มเปล่าวะ คือการที่เราออกบูธ ขับรถไปมันก็มีอันตรายจะมีเกิดอุบัติเหตุได้อะไรได้ใช่ไหมครับก็เลยมามองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะทำอะไรกันแน่ต่อไปนะครับถ้าออกบูธอยู่อย่างนี้ก็ มันก็ไม่น่าจะเติบโตได้ใช่ไหมครับก็เลยมาคิดว่า ลูกค้าเราอะ หลายคนที่เราออกบูธอะเขาบอกว่าอยากจะซื้อกลับบ้านบ้างซื้อปกติเราซื้อเป็นแก้วใช่ไหม มันก็ซื้อกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านก็ละลายใช่ไหมครับลูกค้าบอกว่าอยากจะได้แบบซื้อกลับบ้านไปครอบครัวกินบ้างอะได้ไหมอะไรเงี้ยช่วงหลังๆเนี่ยก็ไปหาซื้อขวดเปล่ามานะครับแล้วก็เป็นฝา ฝาแล้วก็มีเครื่องจีบฝาโง่ๆที่ใช้มือถือนะครับจีบฝาทั้งโง่ๆเลยนะลูกค้าบอกเอากลับบ้านใช่ไหมครับแป๊บนึงครับแล้วก็เข้าไปมุดอยู่ในรถเรานะแล้วก็กรอก กรอกแทนที่กรอกใส่แก้วก็กรอกใส่ขวดแทนกรอกใส่ขวดเสร็จปุ๊บตั้งเอาเครื่องจีบฝามาจีบปุ๊บแล้วก็ส่งให้ลูกค้า เราก็รู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวใส่ขวดแก้วอ่ะเฮ้ยมันน่าจะ โอเคนะแล้วมันขายได้ทุกประเทศเลยนะถ้าเราทำขนส่งแบบขายออนไลน์ทุกประเทศเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าจะไปได้อะแทนที่เราต้องไปออกบูธจุดจุดหนึ่งอ่ะ เปลี่ยนมาอยู่กับที่ดีกว่าอยู่ที่บ้านเรานะครับแล้วก็ทำขวดแล้วก็ส่งทั่วประเทศดีกว่าพอคิดได้อย่างนั้นปุ๊บรู้สึกแบบ โลกนี้แบบมันมีแต่แสงสว่างรู้สึกมีแต่โอกาสแบบเฮ้ยแม่งได้ว่ะเอออยากทำสิ่งแรกพอคิดว่าอยากจะทำแบบบรรจุขวดขายออนไลน์ในหัวคิดง่ายๆเลยว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรก็แค่ออกแบบติ๊กเกอร์ติดติ๊กเกอร์ที่ขวดไปกรอกจากเครื่องที่เรามีที่เราไปออกบูธปิดฝาหากล่องใส่ส่งไปรษณีย์ขนส่งถึงลูกค้าเก็บตังค์ รู้สึกเหมือนง่ายไหม มันก็มันก็เออก็แค่นี้เองเราคิดว่าเออแค่นี้เองฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่ผมทำนะครับตอนที่มองว่าอยากจะขายแบบทั่วประเทศแล้วคือทำอย่างนี้เลยครับ เปิดเพจครับ ทำโฆษณาครับไม่ใช่ของจริงด้วยนะกราฟิกล้วนๆนะฮะทำโฆษณากราฟิกนะครับแล้วก็ boost post นะครับ ขายแล้วก็มองว่าโอเค เราจะได้รู้ไงว่าลูกค้ามันสนใจ product เราหรือเปล่าแล้ว product เรามันน่าจะขายได้จริงๆหรือเปล่านะครับวิธีการขายของผมเยี่ยมมากเลยนะครับเราบอกลูกค้าว่า product มีแน่โอนตังวันนี้รอเดือนหนึ่ง เราจะส่งของให้นะครับเราขอเวลาเดือนหนึ่งในการส่งของให้นะครับ ขายขวดหนึ่งไม่คุ้มนะครับเราบอกลูกค้าว่าต้องซื้อเป็นกล่องนะฮะกล่องหนึ่งหกขวดสามร้อยเก้าสิบบาทรวมขนส่งนะครับสั่งวันนี้ pre-order เดือนหน้าได้นะครับก็ทำทำลักษณะแบบนี้แล้วก็ boost post ไปนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปออกบูธบ้างปะปลายนะครับจน มันกระแสตอบรับมันค่อนข้างจะดีมากแล้วก็คนเข้ามาสั่งเยอะนะครับตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าออเดอร์ออนไลน์นะอยู่ที่ห้าร้อยกล่อง เฉลี่ยคือ สามพัน ขวด ประมาณยี่สิบวันอ่ะได้ประมาณห้าร้อยกล่องประมาณ สามพัน ขวดนะครับเราก็รู้สึกเฮ้ยโอเค เฮ้ยมัน success ว่ะดีใจอ่ะเออ แต่ผมลืมคิดขบวนการผลิตไปครับขบวนการผลิตผมง่ายมากคือแบบรอกล่องที่จริงอ่ะ เวลาเนี่ยมันเหลือแค่เจ็ดวันอ่ะที่จะต้องส่งออเดอร์ให้ลูกค้า เราก็บอกเอ้ยประมาณเจ็ดวันก็ทันเราก็มัวแต่รอกล่องสั่งผลิตกล่องสั่งผลิตสติ๊กเกอร์อ่ะไปซื้อขวดมาใช่ไหมเราก็มองว่าโอเคเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงอ่ะเราจะเริ่มตั้งตัวลายการผลิตของเราเรียกโคตรเท่เลยลายการผลิตที่จริงก็คือเอาเครื่องมาตั้งหนึ่งเครื่องนะฮะแล้วก็เอาขวดนะมาลวกน้ำร้อนนะฮะแล้วก็มากรอกนี่ความคิดแล้วนะกรอกเสร็จปุ๊บปิดฝา ใช่ครับวิธีการนี้มันเคยใช้ได้ครับถ้ามันทำแค่ประมาณ สามสี่ ขวดตอนเราออกบูธ สามสี่ ขวดแต่เนี่ยเรากำลังทำ สามพัน ขวดปัญหามาทันทีเลยครับหนึ่งไม่ซ่า ทำไมมันถึงไม่ซ่า รู้ไหมครับความซ่าคืออะไรทำธุรกิจนี้มีความรู้อย่างเดียวคือความซ่าคืออะไรนะครับความซ่านะครับปกติแล้วอะตัวน้ำเนี่ยน้ำอัดลมที่เราเคยกินนะใครเคยเอาเป๊ปซี่ไปตากแดดเรากินจะรู้ว่ามันไม่ซ่าเพราะความซ่ามันถูกกักเก็บได้ด้วยความเย็น พอน้ำมันกักเก็บก๊าซคาร์บอนเอ้ยคาร์บอนเอาไว้ใช่ไหมครับพอเรากินปุ๊บร่างกายเรามันร้อนทำให้ก๊าซเรามันคลายจากน้ำแล้วมันระเหยขึ้นมาที่จมูกเรามันทำให้เกิดความซ่าความรู้นะฮะมีความรู้ใหม่นะครับปัญหาคือความเย็นไม่ถึงในการผลิตต่อเนื่องความเย็นไม่ถึงสองจู่ๆเนี่ยมันก็เกิดอาการแบบ ความเย็นมากเกินไปคือเราไม่สามารถควบคุมการผลิตได้เลยนะครับโดยเครื่องที่เรามีอยู่นะครับก็เครียด ผ่านไปแล้วสองสามวันก็ไม่รู้จะทำไงนะครับหาวิธี search เน็ตก็แล้วอะไรก็แล้วนะเครื่องที่เรามีอยู่มันไม่สามารถทำได้นะครับเหลือเวลาอีกสี่วันสุดท้าย วิธีการแก้ปัญหาผมง่ายมากเลยครับผมก็โทรหาอีพี่ที่ขายเครื่องให้ผมครับเออพี่ครับพอดีว่า ผมจะต้องทำตัวเครื่องดื่มใส่ขวดแก้วครับบอกเออทำไมอ่ะมันก็ทำได้ดิก็ใช้เครื่องที่ขายไปก็ได้ไม่ใช่ได้พี่แต่ มันมันต้องทำเยอะมากๆพี่ประมาณกี่ขวดอ่ะสามพันขวดพี่อ่าแล้ว อ้าวดับ เราต้องแบบบรรยายที่ไม่มีสไลด์อะ อ๋อนี่คือหมดเวลาใช่ไหมครับ นี่คือหมดเวลาอย่างนี้เหรอ ได้ รอรอหรือว่าให้เลย
รอรอแป๊บนึงค่ะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ไฟน่าจะดับทั้งอาคารค่ะอ่ะมาละ
ได้ได้ เฮ้ยนี่หมดเวลาบอกว่าเด็กก็ได้นะ
ไล่ของเนมโซโล่ต่อเลย
ได้ได้ได้ครับเมื่อกี้ที่ไหนแล้วอ่ะตอนที่ อ๋อตามมันขวดใช่ไหม เราแบบที่สไลด์ด้วยตามมันขวดใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการที่
สามพัน
กรอกไม่ได้โทรหาพี่เขาพี่บอกเฮ้ย เนมมึงต้องส่งวันไหนวะอ๋อพี่พอดีเนี่ยผมเหลือเวลาอีกสี่วันในการต้องส่งออเดอร์ให้ลูกค้าพี่ก็บอกว่าเชี่ยอีกแล้วเหรอวะ ครับครับเอางี้ถ้างั้นพรุ่งนี้มึงรีบขับรถมากรุงเทพเลยอ๋อได้ได้พี่ผมไม่มีรูปให้ดูนะขับรถไปนะครับสิ่งที่รออยู่คือเครื่องใหญ่ๆประมาณนี้นะเป็นเครื่องบรรจุนะครับถ้าใครเคยเห็นพวกโค้กเป๊ปซี่ใช้กันนะมันจะเป็นเครื่องที่ ที่เหมือน เครื่องขวดอ่ะอ่าแต่ครั้งนี้ก็คือมันจะบรรจุแบบขวดโดยตรงนะครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปมันทำให้เราสามารถควบคุมตัวแก๊สควบคุมตัวความเย็นได้นะครับก็ได้เครื่องนั้นมานะครับก็ถามไปว่าเฮ้ยพี่กี่บาทวะไม่มีตังค์ซื้อเหรอเนี่ย เนม มึงเอาไปใช้ก่อน มึงเอาไปใช้ก่อนเสร็จแล้วมึงขายได้กำไรมึงค่อยมาซื้อพี่ก็ได้ได้ได้พี่ตอบด้วยความเกรงใจว่าขอบคุณครับก็ขับรถกลับมาก็เริ่มทำนะเริ่มทำระหว่างที่เราทำเนี่ยต้องไปขออนุญาตพวก สรรพสามิตอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในการควบคุมใช่ไหมครับผมไปสรรพสามิตโคราชนะพี่เขาบอกว่าประโยคแรกนะ น้องถูกจับมาป่ะ ทำไมผมต้องถูกจับมาด้วยวะ อ๋อเราเพิ่งเข้าใจว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีคนปกติหน้าไหนที่เดินเข้าสรรพสามิตแล้วไปมอบตัวนะฮะแต่เราก็ไป search ดูว่าเฮ้ยมันต้องมีสแตมป์นี่หว่ามันถึงจะถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมเราก็เหมือนไปมอบตัวเขาก่อนนะครับเขาบอกว่าอ่ะก็ดีแล้วนะครับพี่จะได้ไม่ต้องไปตามจับ ขอบคุณครับพี่ครับเออก็ไปหาพี่เขาพี่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยนี่เป็นเคสแรกของพี่เลยนะในโคราช ในอีสานเนี่ยก็มีคู่แข่งเราแค่สองเจ้าเองอุ้ยดีอ่ะ ที่ไหนมากครับพี่ผมจะได้ไป research ว่าเขาแบบทำกันยังไง คู่แข่งเราก็มีเอ่อเสริมสุขกับไทยน้ำทิพย์อ่ะ เราก็จะดีใจป่าวะอ๋อครับครับเอ่อครับแล้วครู เขาผลิตวันละล้านขวดเราผลิตวันละสองสามร้อยขวดนะฮะคู่แข่งเรานะคู่แข่งผมนะเสริมสุขไทยน้ำทิพย์นะคู่แข่ง รู้สึกภูมิใจที่ได้พูดแบบนี้นะฮะก็ถามสุดท้ายแล้วก็คือ product ก็ออกมาได้นะ ก็พยายามใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะทำอยู่สองคนผมรวบขวดนะประกอบบรรจุทำทำแล้วก็ให้น้องๆที่ร้านอาหารช่วงนั้นไม่ค่อยมีลูกค้าก็ให้ทำโอทีกันคือแพ็คส่งลังส่งลังนะครับพอสุดท้ายเสร็จโอ้ยดีใจมากเลยเสร็จแล้วตามออเดอร์ที่ต้องสั่งไอ้ต้องส่งนะครับก็ไปที่ขนส่ง อ่ะมาแล้วครับ รอไหมตึ๊ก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  ต่อเลยนะเดี๋ยวค่อยเปิดรูปให้ดูย้อนหลังอ่าโอเคนะ ไปที่ขนส่งนะครับพอไปที่ขนส่งปุ๊บรู้สึกโอเคโล่งแล้วเหมือนด้วยยกภูเขาจากอกนะไปที่ขนส่งเจ้าหนึ่งสีส้มนะฮะ เอามาแล้วนะ อ่ะให้ดูก่อนอันนี้คือเครื่องที่ผมไปเห็นนะครับที่เขาเตรียมไว้ให้ผมบอกว่าอ่ะเนม มึงเอาไปใช้ก่อนนะครับมีตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาใช้พี่นะครับทุกวันนี้คือซื้อเขาแล้วนะฮะเออพี่เขาไม่ยอมให้ติดนานนะก็ซื้อแล้วนะครับ อันนี้คือตัว ขวดแรกที่ทำเสร็จภูมิใจมากรู้สึกแบบนี่แหละ เออเราแบบทำสำเร็จแล้วนะครับใส่ขวดจนได้นะฮะติดฉลากพร้อมนะครับอันนี้คือล็อตแรกที่ส่งนะครับเพิ่งห้าร้อยขวดก็ ขนไปสามสี่รอบอะขนขนไปที่ขนส่งนะครับเจ้าสีส้มนะครับจนในที่สุดนะครับเรารู้สึกว่าจนในที่สุดเนี่ย มันก็ เหมือนจะประสบสำเร็จนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาดการผิดไปคือ แต่ครับ ลองนึกภาพว่าเราก็ลืมนึกไปว่า damage ของขนส่งสีส้มมันรุนแรงแค่ไหนนะฮะ ก็แตกครับส่งไปห้าร้อยกล่องใช่ไหมครับ ตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แตกครับลูกค้าก็บ่นอยู่ในเพจนะว่าเนี่ยส่งขวดแตกมาให้เป็นปากฉลามแล้วใครจะรับผิดชอบถ้าบาดเจ็บเราแบบอ้าวเฮียด่ากูด้วยด่าขนส่งที่จริงก็คือเขาก็ด่าเราก็ถูกนะเพราะเราเป็นคนเลือกขนส่งใช่ไหมครับขนส่งก็ไม่เคลมให้เลยสักบาทนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นขวดแก้วเขาไม่รับผิดชอบนะครับเราทำไงได้ครับเราก็ต้อง คืนลูกค้านะครับเคลมให้ลูกค้าลูกค้าแจ้งมาส่งใหม่ให้ลูกค้าแจ้งมาส่งใหม่ให้แต่เปลี่ยนเจ้านะครับเปลี่ยนเจ้าขนส่งนะครับก็เป็นบทเรียนว่าเฮ้ย มันก็เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากที่จะอยากทำแล้วนะมันก็ต้องหาข้อมูลแต่บางครั้งอ่ะบางทีเราคิดไม่ถึงจริงๆว่าเรามองว่าเฮ้ยเราผลิตเสร็จแล้วมันน่าจะจบที่เราแล้วอ่ะส่งขนส่งมันไม่น่าจะมีปัญหาก็มีปัญหาตามมานะครับวันนั้นก็ขาดทุนเยอะยับเลยนะครับ ต้นทุนส่งก็ต้องส่งใหม่คือต้องไปจ่ายตังค่าส่งใหม่ผลิตก็ต้องผลิตใหม่ทั้งหมดนะครับเคลมสินค้าก็ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆนะครับจนมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปออกบูธเหมือนเดิมนะแต่ออกน้อยลงนะครับไปออกแต่งานที่เรารู้สึกแบบเออมันน่าจะแบบ success จริงๆนะไม่ไม่ขาดทุนนะครับงานเนี่ยเป็นงานที่อุดรนะครับก็ไปอยู่หน้าอุดรหน้าหน้าเซ็นหน้าเซ็นทรัลนะครับ บูธข้างๆเนี่ยเป็น ร้านไอติมร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านไอติมนะครับเราก็สังเกตว่าเจ้าของร้านไอติมร้านเนี่ยเขามากินเราบ่อยมากเลยอะวันหนึ่งประมาณห้ารอบมาต่อแถวซื้อต่อแถวซื้อจนเรารู้สึกพี่ refill ไหมเดี๋ยว refill ผมมาเติมไม่ฟรีเลยเกรงใจเราก็ไปซื้อไอติมเขาโคนเดียวเขามาซื้อเราห้าหกแก้วนะครับพอหลังจากจบงานเขาก็มาคุยกันว่า เฮ้ยเนมถ้าพี่อยากจะสั่งเราแบบเป็นราคาส่งผลิตอะไรเงี้ยเราทำให้พี่ได้ปะ เออทำให้ได้ไหมบอกเฮ้ยได้พี่พอดีว่าผมอะทำไปแบบตัวขวดด้วยสามารถเก็บได้นานแล้วก็คุณภาพไม่เสียมันยังซ่าแล้วก็รสชาติโอเคอยู่เออส่งได้นะครับบอกเออโอเคเลยงั้นทำราคาให้พี่หน่อยนะเออทำราคาให้หน่อยว่าถ้าเรา กี่ขวดขึ้นไปราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็กลับไปแล้วคืนนั้นทำเลยทำกราฟิกห้าสิบขวดราคานี้ร้อยขวดราคานี้แล้วก็ up ไปหน่อยห้าร้อยขวดราคานี้พันขวดราคานี้เออดูเท่ดูเหมือนแบบเราไปโรงงานใหญ่ว่าอุ้ยเราผลิตได้ทีแบบเยอะเออให้เขาแบบสร้าง look นิดนึงนะฮะเออเขาไลน์กลับมาเลย โอเคเนมพี่สั่งพันขวดนะ ชี้ ชิบหายแล้วกู แล้วก็ถามว่าเออแล้วเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาผลิตนานมาที่โรงงานเราใช้ว่าโรงงานเรา <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวต้องต้องประมาณสองสามวันนะครับพอดีว่า โรงงานมีคิวงานเยอะอยู่ครับ จริงคือไม่มีนะครับ แล้วเดี๋ยวไงต้องรอพนักงานกลับไปก่อนนะครับพนักงานคือเออผมกับน้องครับสองคนนะยังพอดีออกบูธอยู่ยังไม่ได้ทำนะครับเขาบอกอ้าวโอเคสามวันได้นะครับพอกลับไปปุ๊บแล้วก็เร่งทำเลยนะเร่งทำออเดอร์นะครับเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับ เราก็รู้สึกเฮ้ยโอ้โหแม่งขายทีเป็นพันขวดเลยอะพอส่งไปปุ๊บรู้สึกเฮ้ยมันมันมันก็เกินกว่าที่เราคิดในตอนแรกที่จะทำแล้วนะก็ส่งไปนะครับพี่เขาโทรกลับมาบอกว่าเฮ้ยเนมสักประมาณอาทิตย์นึงนะเขาโทรกลับมาบอกว่าเฮ้ยเนมลูกค้าพี่ชอบว่ะอันนี้พี่สั่งล็อตแรกนะแล้วพี่ปล่อยยังไม่ครบทุกสาขานะอืม เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ปล่อยครบทุกสาขาเดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีแล้วกัน ไม่ครบทุกสาขาประมาณกี่สาขาพี่ก็พี่ปล่อยประมาณยี่สิบสาขาอยู่เลย อ๋อครับแล้วที่บอกว่าครบทุกสาขาประมาณกี่สาขาครับตอนนี้พี่มีแฟรนไชส์อยู่ประมาณสองร้อยกว่าสาขา ก็เดี๋ยวถ้าสมมติโอเคเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็สั่งเรานะเราก็ผลิตให้พี่หน่อยแล้วกันนะ เราก็แบบ อ๋อ ครับ ก็ถามแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้ว่าโอเคเราต้องค่อยๆปรับกระบวนการผลิตแล้วเราทำให้เรารู้ว่าเออนอกจากที่เราทำตรงนี้ได้เราก็เริ่มเข้าสู่การรับจ้างผลิตหรือว่าทำ โอ อี เอ็ม นะครับให้แบรนด์ต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัว product ที่เขาไปทำนะครับคือเขาก็เขาทำไอติมอยู่แล้วแล้วเขาอยากจะเพิ่ม line product ใหม่ทำเป็นเหมือน float อะไรเงี้ยแล้วก็เอาน้ำของเราเนี่ยไปแล้วก็เอาตัวไอติมไป top ข้างบนก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีนะครับแล้วก็ขายเป็นขวดด้วยก็คือทำเป็นแบรนด์เขาเองนะแล้วก็ขายตามตามสาขาของเขาเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น ตัวเรื่องราวนะครับที่ผมนะเอามาแชร์นะครับก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะไปต่อได้อีกสักไกลแค่ไหนนะครับหรือว่าต่อไปมันจะมีอะไรรอผมอยู่ข้างหน้านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือเมื่อเรามองย้อนกลับไปแล้วอะสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับเป็นสิ่งเดียวนะครับคือ ต้องลงมือทำครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับน้องเนมแสงตะวัน
ขอบคุณ